11 สัตว์อสูรของจริง สิ่งมีชีวิตที่เคยครอบครองมหาสมุทร ในอดีตนั้นท้องทะเลถูกครอบครองด้วยเหล่าอสูรยักษ์มากมาย ทั้งปลาฉลามยักษ์ กิ้งก่าทะเลยักษ์ และปลายักษ์ นับว่าโชคดีที่พวกมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แต่เราจะมาแนะนำพวกมันบางส่วนให้ได้รู้จักกัน สัตว์ประหลาดโบราณที่อยู่ในน้ำพวกนี้ พวกมันอยู่มาก่อนไดโนเสาร์นับร้อยล้านปี และก็มีบางชนิดที่วิวัฒนาการจนสามารถขึ้นบก และบางชนิดก็มีลูกหลานปรับตัวจนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ 1. ดังเคอร์ออสเตียน อสูรหุ้มเกาะ ดังเคอร์ออสเตียนมีชีวิตอยู่เมื่อ 400 ล้านปีก่อน และยังเป็นปลาชนิดที่มีแรงกัดมากที่สุดในโลก แรงกัดของมันแทบจะเทียบชิ้นกับไทเรนโนซอรัสอันโด่งดัง มันสามารถมีขนาดยาวได้ถึง 6 เมตร ดังเคิลมีส่วนหัวที่เหมือนเกาะทำให้มันเป็นนักล่ามหาโหดในยุคของมัน เรียกได้ว่าไม่มีอะไรทำอันตรายมันได้ 2. เมกาโลดอน ฉลามขาวยักษ์ที่ตัวเท่าวาฬ เมกาโลดอนมีความยาว 10-15 เมตร มันเป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขากรรไกรของมันกว้างขนาดที่ผู้ใหญ่สามารถเดินเข้าออกไปได้ มันถูกออกแบบมาเพื่อล่าปลาวาฬโดยเฉพาะ นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันล่าปลาวาฬโดยโจมตีครีบพวกมันเพื่อให้ไปไหนไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเมกาโลดอนตัวสุดท้ายตายเมื่อ 2.6 ล้านปีที่ผ่านมา ช่วงเวลาเดียวกันกับที่มนุษย์เราเริ่มวิวัฒนาการ ถึงจะมีรายงานว่ามีคนพบฉลามยักษ์ที่อาจจะเป็นมัน แต่เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากเมกาโลดอนอาศัยอยู่ในเขตน้ำตื้น มันไม่มีทางอยู่ในทะเลลึกอย่างแน่นอน 3. ฉลามปากหนาม ฉลามปากหนามมีชีวิตอยู่เมื่อ 300 ล้านปีก่อน อยู่ในช่วงยุคเพอร์เมียน มันมีฟันที่แปลกประหลาดสุดในบรรดาฉลาม นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมาหลายทศวรรษว่ามันมีปากแบบนี้เพื่ออะไร ฟอสซิลของมันมีเพียงแค่ฟันทรงประหลาด ทำให้นักวิทยาศาสตร์สงสัยกัน เป็นไปได้ว่ามันอาจจะใช้เพื่อล่าพวกสัตว์ที่อยู่ตามก้นทะเล โดยใช้ปากของพวกมันลากไปตามก้นทะเล และฟันมันสามารถงอกใหม่ได้ไวมาก 4. ไลโอพรัวเรอดอน อสูรทะเลแห่งยุคจูราสสิก ไลโอพรัวเรดอนเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลในวงไพลโอซอร์ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงจูราสสิก มันมีความยาวถึง 6 เมตร และเป็นไปได้ว่าอาจจะยาวกว่านี้และมีฟันที่แหลมคม คาดว่ามันสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วและมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมากเหมือนฉลาม เดิมคาดว่ามันมีขนาดยาวถึง 15 เมตร แต่หลังจากพบซากที่สมบูรณ์ของมันทำให้รู้ว่ามันมีความยาวเพียง 6-7 เมตรเท่านั้น 5. แจเคลอบสเตอร์รัสแมงป่องทะเลยักษ์ แจเคลอบสเตอร์รัสเป็นแมงป่องทะเลที่อยู่เมื่อ 400 ล้านปีก่อน มันกินทุกอย่างที่ตัวเล็กกว่ามันรวมถึงสายพันธุ์เดียวกัน มันสามารถโตได้ถึง 2 เมตร ก้ามที่เหมือนคีมของมันสามารถล่าปลาได้ เชื่อว่ามันจะซุ่มโจมตีเหยื่อของมัน โดยญาติใกล้ชิดสุดของมันในปัจจุบันคือ พวกแมงป่องกุ้งและปู 6. โมซาซอรัส อสูรนักล่าสุดสยอง โมซาซอรัสมีชื่อเสียงมานานแล้ว แต่ชื่อเสียงของมันดังขึ้นมากกว่าเดิม ต้องขอบคุณเรื่อง Jurassic World เมื่อปีคริสตศักราช 2015 ถึงแม้มันจะใหญ่กว่าตัวจริงไปมากๆ โดยมันมีขนาดความตัวยาว 10-15 เมตร เจ้ายักษ์นี้สามารถกลืนเหยื่อเข้าไปได้ทั้งตัว และมันยังมีขากรรไกรข้างในอีกชุดหนึ่ง และจากการค้นพบคาดว่า พวกมันจะใช้ชีวิตในทะเลเปิด แต่ก็อาจจะเข้ามาหาอาหารในเขตน้ำตื้น และญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมันที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็คืองู 7. ลิเวียธาน เมวัลเลีย วาฬนักฆ่า ลิเวียธานเป็นญาติกับปลาวาฬสเปิร์ม มีชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันกับ เมกาโลดอน และมันเป็นนักล่าที่น่ากลัวมาก ทั้งขากรรไกรและฟันที่แหลมคมที่สามารถฉีกเหยื่อมันได้อย่างง่ายดาย มันล่าเหยื่อแบบเดียวกันกับปลาวาฬเพชฌฆาตในปัจจุบัน แม้แต่เมกาโลดอนก็อาจจะเสร็จมันได้ มันมีขนาดใหญ่กว่าปลาวาฬในปัจจุบันเท่าตัว มากถึง 13-17 เมตร เรียกได้ว่ามันคือฝันร้ายในท้องทะเลยุคนั้น 8. เพลซิโอซอร์ อสูรทะเลคอยาว มันมีหลากหลายชนิดมาก มันมีชีวิตอยู่เมื่อ 135 ล้านปีจนถึง 65 ล้านปีก่อน นักล่าคอยาวเป็นแรงบันดาลใจสำหรับสัตว์ประหลาด โดยมีขนาดตั้งแต่ 3 เมตรจนถึง 15 เมตร โดยพันธุ์ที่โด่งดังที่สุดคือ อีลาโมซอรัส คออันยาวของมันคาดว่าใช้สำหรับในการล่าสัตว์ขนาดเล็ก เช่นปลาและปลาหมึก แต่อาจจะรวมถึงพวกสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ หรือนกที่บินต่ำด้วย 9. สเตทาแคนทัส ฉลามประหลาด สเตทาแคนทัส ฉลามประหลาดตัวนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจอันแปลกประหลาด ไม่ใช่ขนาดอันใหญ่โตหรือฟันอันแหลมคม แต่กลับเป็นหลังของมัน สเตทาแครัสมีครีบหลังที่ผิดปกติอย่างมาก ซึ่งมันมีลักษณะเฉพาะ ในบันทึกฟอสซิลของปลาฉลาม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามทำความเข้าใจ และเป็นไปได้ว่าตัวผู้ใช้ครีบรูปทั้งเพื่อดึงคู่ ไม่ก็อาจถูกใช้เพื่อข่มขู่นักล่าที่มีขนาดใหญ่ เพราะมันเองก็มีความยาวเพียง 1-3 เมตรเท่านั้น 10. ลิสอิทที ปลาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ลิสอิทที แม้ว่าในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์จะประเมินขนาดของเจ้ายักษ์นี้ใหญ่เกินไปมาก แต่ก็ยังถือว่าเป็นปลากระดูกแข็งที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบและเคยมีมาบนโลก ในความเป็นจริงแล้ว ลิสอิสที มีขนาดใหญ่มาก จนบางครั้งกระดูกเหงือกของมันถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกระดูกของพวก เทอโรซอร์หรือสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ แม้ว่าพวกมันจะมีความยาวได้ถึง 15 เมตร แต่ขนาดที่ใหญ่โตของมันก็ไม่ทำให้พวกมันปลอดภัย มันมีชีวิตในการกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารส่วนใหญ่ และมันมักตกเป็นเหยื่อนักล่าขนาดใหญ่ในยุคนั้น เช่นฉลามและพวกสัตว์เลื้อยคลานทะเลในยุคนั้น 11. อิกทีโอซอรัส โลมาแห่งยุคจูราสสิก อิกทีโอซอรัส ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานในทะเลที่มีลักษณะคล้ายกับโลมาในปัจจุบัน นี้เป็นเพราะกระบวนการที่เรียกว่าวิวัฒนาการแบบรวมกัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกัน วิวัฒนาการจนมีรูปร่างคล้ายกัน อิทิโอซอรัสยังมีลักษณะร่างกายที่คล้ายคลึงกับปลาดาบและปลาทูน่า ซึ่งเป็นปลาที่มีชีวิตที่เร็วที่สุดในทะเล และเชื่อกันอีกว่าอิทิโอซอรัสมีความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ หางที่ทรงพลังของพวกมันมีรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์เสี้ยว และมีแนวโน้มที่จะได้รับพลังจากกล้ามเนื้ออันทรงพลังช่วยในการเคลื่อนไหว และพวกมันยังมีชีวิตอยู่ในช่วงไทแอสซิก จนถึงช่วงครีเทเซียนตอนต้น โดยขนาดของมันมีตั้งแต่ 2 เมตร จนใหญ่ยักษ์ถึง 14-15 เมตร